นั่นไง ลูกดอกไปชนปูน แต่มันชนปลาหรือเปล่า เออไปพันอะไรเปล่าวะ โอ้ยไม่พันเว้ย คนสองเล ยิงไม่ได้กลัวยิงไปแล้วโดนในนั่นแน่ เดี๋ยวรอก่อน นั่นไง ลูกดอกไปชนปูน แต่มันชนปลาหรือเปล่า เออไปพันอะไรเปล่าวะ โอ้ยไม่พันเว้ย โชคดีละ เอ๊ะโอ้โห เกือบเกือบ เออ โอ้ สองตัวเลยนี่ <laughs> ติดปลาอะไรมาด้วยวะเนี่ย แต่ไม่ลูกดอกพยายามหาวิธีไม่ให้ลูกดอกมันไปโดนบานนะครับไม่ไม่ไปโดนบานประตู โอ้โห ติดตะเพียนหางแดงมาด้วยนี่ <laughs> ลูกดอกน่าจะไม่เสียนะมันผ่านตัวปลาไปโดนประตูน่าจะไม่แรงมาก เช่ไปเก็บ ไม่ไม่เลอะมือไปไปเปิดฝาได้ไหมเดี๋ยวถ้าเอาใส่
เก่งนะ เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะเดินกลับมา ปล่อยอาหารให้มันไหลแล้วมันตามขนาดไหน ไปตักคิดได้ก่อน
ตอนนี้เราก็กลับมาแถวบางโลงนะฮะ เพราะว่าแถวบางกระเจ็ดนี่เขาลงขายเยอะนะครับเราก็เลยกลับมาดูที่แถวบางโลง <laughs> เผื่อจะมีตัวให้ยิงบ้างนะ
ใหญ่มันกินเบ็ดตรงเนี้ย
ไหนไหนไหน
ตรงนู้นตรงนู้น
อ่ะโอเคลบไปลบไปลบไป นินโบครับนินโบ เฮ้ยไอ้เหี้ยจะหลุดปะวะนินโบครับ <laughs> ไม่กินเบ็ดนะฮะแฟนก็ตกอยู่แล้วไม่กินเบ็ด นี่ครับโอ้โห ตัวเบลเลอร์ครับนินโบนินโบ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห โอ้ยเอ้ย ปลาทับทิมทับทิมมาเห็นยุบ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 อยู่ข้างหญ้าเมื่อกี้ แวบ โอ้โหดูพอรีบๆเข้า อ๋อล็อกแล้วนี่หว่า <laughs> พอรีบๆก็โอ้จะเป็นอย่างนี้ ทับทิมทับทิมโอ้ยโดนหางจะหลุดปะวะ โอ้แล้วคิดฮึบ โอ้ยทับทิมครับไซส์สวย นี่ฮะ ทับทิมครับไซส์สวยอยู่ ครับเดี๋ยวเรารีบเก็บขยะนะฮะเราก็คือเก็บใส่ตรงนี้เลย เราเก็บขยะทุกครั้งนะฮะอย่าลืมนะครับเข้าหมายที่ไหนก็เก็บขยะกลับด้วยนะฮะ โอเคฝนจะตกแล้วไป โอ้ ฝนก็จะตกทางก็ลำบาก <laughs> โอ้ฝนจะตกฮะประจำเลยมาบางโลง โอ้ ฝนก็จะตก ทางก็ยิ่งลำบาก เอ้ย ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะวันนี้ผลงานของเราได้แค่นี้เองนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับได้แค่นี้ก็ เนี่ยครับที่ผมยิงมาก็จะเป็นปลานิลใหญ่นะครับแล้วก็ปลาทับทิมสองตัวนะ อันนู้นอันเล็กๆนู่นแฟนก็ตกมานะวันนี้ปลาไม่กินเบ็ดนะครับ <laughs> ปลามันไม่ค่อยกินเบ็ดวันนี้เสร็จผมครับวันนี้ สู้ผมไม่ได้ผม ได้จำนวนน้อยกว่าแต่ว่า ตัวโตกว่านะ <laughs> นี่ครับผม เมนูของเราวันนี้นะง่ายๆนะครับผม เป็นปลาทอดนะครับปลาทอดหมักเกลือ ขมิ้นนิดหน่อยเป็นปลาทับทิมนะฮะ นี่ครับผม หอมครับหอมหอมหอมนี่ เมนูง่ายๆนะครับวันนี้เหนื่อยแล้วฮะ <laughs> กลับมาจากยิงปลาก็เหนื่อยก็ต้องหาเมนูง่ายๆมาทำกินกันก่อนนะครับผม โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คนสองเลสวัสดีครับ